สวัสดีครับคุณแม่น้ำวังนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ วันที่ 3 มกราคม 64 นะครับ สวัสดีปีใหม่เป็นทางการนะครับ วันนี้ก็มาเผาข้าวหลามหลังบ้านนะครับ นี่ ครับ เผาข้าวหลาม นี่ ใกล้จะสุกแล้วครับนี่ แม่มาเผาไว้นะครับ ไม่ได้ไปถ่ายคลิปยกยอเลยเนาะเพราะว่าน้ำมันแห้งไม่มีที่ยกยอครับ อากาศก็หนาวหนาวนะครับเนาะ ครับ แดดก็ดี <laughs> โอเคครับเรามาดูข้าวหลามกันครับว่า สุกแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เผาข้าวหลาม
อ๋อ
อากาศหนาวๆเผาข้าวหลามกินเนาะ นี่
ผมมาคิดแทนเลย
<laughs> ร้อน
เพิ่มไป
นี่ครับ หอมกะทิเนาะนี่ อากาศเย็นๆเนาะ 12-13 องศานะครับ มาเผาข้าวหลามกินกันนะครับนี่
ตามเมื่อ
นี่ ครับ
มันเป็นหน่วยระบุ
ครับ กะทิกำลังเดือดเลยเนาะนี่ นี่ครับ เผาข้าวหลาม กะทิก็เดือดแล้วเนาะนี่ เผากินร้อนๆแก้หนาวนะครับ นี่แม่กำลังกลับเนาะ กลับด้านครับเนี่ย เอาข้าวหลาม นี่เนาะไม่รู้จะไปหายกยอที่ไหนนะครับ เนี่ยน้ำแห้งหมดแล้วครับ ไม่มีคลิปยกยอให้ FC ได้ชมเลยเนาะก็ถ่ายบรรยากาศ การทำกินแบบบ้านๆนะครับ นี่ครับ กำลังจะสุกนะครับข้าวหลาม อันนี้แม่จะลองปอกเนาะ
หล
นี่ก็บอกเล็กลองปอกดู นี่ครับ ว่าจะสุกแล้วครับ
คือถ้าปกอันที่ ดำๆออกอีแม่ที่นี่
ครับ นี่ก็เริ่ม
อีแล้วก็
จะสุกครับ
ใหญ่ใหญ่ล่ะ
กระบอกเริ่มไหม้แล้ว
ราคาเป็นกระบอกนี่เลย ที่กระบอกมาหันยาไปแม่วันนั้นเอาไปต้มมันไปโซ่
นี่
ไม่ต้องเลยเหรอ
ตู้มีเหรอ เป็นมะพร้าวเนี่ย
ต้มแล้วว่าเผาเลยเหรอ
ต้มต้มแล้วกันนะพ่อ ต้มไปสูงก็อีกกระบอกน้อยที่เอาไปวัดนะ
ไปเลย
น้อยปิ๊ก
ลองดูเนาะ
ไม่ใหญ่ไม่มาก
ก็ยังวันนั้นกำลัง
เหมือนข้าวเหนียวมูน ครับ เอาละฉีกแล้วดำปึด นี่ครับ เยื่อไผ่ติดดีจังเลย
มันฮ้อนอีกยำบาง
รอมันเย็นก่อนมันเย็นก่อน
นี่ครับสุกแล้วครับเนาะกระบอกเล็กเนี่ยข้าวมันนะเยื่อไผ่ติดดีจังเลย นี่ครับ นี่ก็โอ๊ตน้องอิง
ไม่ค่อยว่า
โอ๊ต มาเผาข้าวหลามหลังบ้านเนาะ
โหน
นี่ครับ บรรยากาศก็เย็นๆร้อนๆนะครับตอนนี้ก็ประมาณ9 โมงละ แดดออกดีนะครับ โอเคครับขอบคุณที่ตามรับชมนะครับเนาะ
อันนี้ติด ห้องใหญ่อันนี้
เดี๋ยวถ้าเกิดไปยกยอมีที่ไหนยกยอจะถ่ายคลิปให้ชมนะครับ
ไงเดี๋ยวนะ ว่าอันนี้อันนี้มันที่ติดก้อนอันนี้นะมันติดไม้ใช่เลย
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ